ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ถ้าได้คุยด้วยก็แสดงว่าไม่ใช่ละลูกนะ แสดงว่าพวกพญามารปลอมมาก็เหมือนพระรูปนั้น คนสุดท้ายก็ต้องศึกษาลาเพศไม่ได้ศึกษาลาเพศที่ นั่นที่ว่าต้องปาราชิกล่ะ เอาผ้าเหลืองพาดไว้ตรงตอไม้นั่นแหละกับบาตรวางทิ้งแล้วก็ไปหาผู้หญิงคนนี้เลย โอ้เห็นไหมล่ะลูกเนี่ย นี่คือไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ทำไมจึงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าว่า เมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานหรือตายจากลูกจากหลานหลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต ไม่ใช่พระพุทธเจ้าลอยมาบอกพวกเรานี่ ปัญญาไม่มีเฉลย ถ้าลอยมาบอกพวกเราก็แสดงว่าไม่ใช่อะ แสดงว่าพวกพญามารมันแปลงร่างมาก็เห็นในสมัยพระเจ้าโสมหาราชไหมล่ะ พญามาร นิมิตกายเป็นพระพุทธเจ้า ก็เหมือนในพระสูตรก็มีเนี่ย อุบาสกเป็นพระโสดาบัน ไปฟังธรรม ต่อพระพระพุทธเจ้าคือบรรลุโสดาบันไง บรรลุโสดาบัน ก็จะเดินกลับบ้าน พอเข้าไปถึงบ้าน ปั๊บจะนั่งภาวนาต่อ พระพุทธเจ้าแสดงกายปั๊บฉับพลันนลังจียา บอกกับอุบาสกว่าอุบาสก เมื่อกี้เราตถาคต พูดธรรมะผิด เราตถาคตก็เลยตามมา กลัวว่าเธอนั้นจะปฏิบัติผิด เมื่อกี้เราตถาคตบัญญัติผิด เราตถาคตจะมาบัญญัติใหม่ แต่อุบาสกผู้เป็นโสดาบันจะไม่เชื่อ ฟังนะลูกนะหนึ่งไม่มีสองคือพระพุทธเจ้าตัดแล้วไม่มีคำว่าเพี้ยน ลูกต้องเข้าใจด้วยไม่มีคำว่าเพี้ยนนะลูกนะพุทธเจ้านี่ตัดแล้วไม่ไม่มีคำว่าเพี้ยนไปไหนหนึ่งไม่มีสองเลยนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะลูกนะ นั่นอุบาสกก็ทราบที่ มึงไม่ใคร มึงไม่ใช่พุทธเจ้าเห็นไหมล่ะอุบาสกเป็นโสดาบันมึงไม่ใช่พุทธเจ้านี่ พ่อกูตัดแล้วหนึ่งไม่มีสอง ไม่มีคำว่าพูดผิดในพระพุทธเจ้ามึงเป็นใครพญามารก็เสียใจดิโอ้ยผมเป็นพญามารหรอกก็กลายร่างเป็นพญามารแล้วก็หายไป เห็นไหมลูกนั่นพญามารมาหลอกเฉยๆ ถ้าใครรู้ใครเห็นสิ่งนี้ยังหลงกลพวกพญามารอยู่แสดงว่าไปไม่รอดหรอกลูก เชื่อธรรมเชื่อวินัย เข้าใจอย่างทำไมหลวงปู่จึงยกธรรมยกวินัยอย่างเดียว ตัวนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าการรู้การเห็นถ้าเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดมาเทศเดินนั้นนี้อย่าไปฟังลูกนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติว่า ต่อไปในภายภาคหน้าถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาหรือถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าข่ายของเราตถาคตเราตถาคตจะเสด็จมาโปรดด้วยพระกายหยาบ ไม่มีในหลักคำสอนนะลูกนะ ไม่มีในหลักคำสอนนะลูกนะต้องเข้าใจด้วยการภาวนาดูจิตดูใจตัวเองนะลูกอย่าให้นิมิตพวกนี้เข้ามายุ่ง ถ้านิมิตพวกนี้เข้ามายุ่ง ก็จะเป็นตัวกั้นทางมรรคทางผล แต่เรื่องขั้นต้นเอ้ยถ้าว่าขั้นต้น มันก็เป็นกำลังใจนะลูก ถ้าไม่รู้ไม่เห็นสิ่งนี้กำลังใจก็ไม่เกิด นี่แหละทำไมทำไมว่าหลวงปู่จึงก็ตือรือร้นในภาคปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เห็นนี่ป่าช้านั้นก็เห็นแล้วป่าช้านี้ก็เห็นแล้ว บางทีก็ไปเผาใหม่ๆปั๊บไปแล้วนี่เป็นฆราวาส เดี๋ยวไปดูว่าวิญญาณดวงนี้ไปไหน เขาก็ลากวิญญาณดวงนั้นไปต่อหน้าเอาโซ่ล่ามไว้ลากลงนรก เห็นโอ้เป็นอย่างนี้เองก็เพราะว่าเจ้านี่ไม่ไม่ทำอะไรนี่ไอ้ไม่ได้ทำบุญทำกุศลเลยนี่มีแต่พากันบ้าบกแตกในทางโลกนี่เขาก็ลากลงนรกปั๊บลากลงนรกปั๊บ ไอ้พวกนี้แหละ บอกว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนั่น พรหมโลกไม่มีหรือบอกว่าบุญบาปไม่มีพวกนี้ลูกนะเวลาตายปั๊บไปเผาปั๊บหลวงปู่ชอบไปนะไอ้ป่าช้านี่ปั๊บไปละ รูปเดียวก็จะไปเห็นมันแล้วว่าพอจิตรวมลงรวมลงรวมลงเข้าสู่ คณิกะเข้าสู่อุปจาระ มองเห็นชัดปั๊บเลยโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเขาลากไปโอ้ยไม่เขาเขาไม่ได้เอาไปจับไปง่ายๆนะลูกนะโซ่ใหญ่นะโซ่ใหญ่มัดมือทั้งสองข้างลากเหมือนกับลากท่อนไม้ท่อนฟืนนี่แหละ ร้องโอดโอยโหยหวนผู้หญิงก็ผมยาวๆปิดหน้าปิดตาดึงลากไปร้องช่วยด้วยช่วยด้วยทรมานที่สุดเลือดนี่อาบ อืม เห็นหมดนะลูกนี่ นั่นจึงอยู่ทั้งโลกไม่ได้ มีกำลังใจในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมนี่จำเป็นฆราวาส เอาลูก ใช่ลูกเป็นความจริง ตั้งใจลูกศีลห้าที่บริสุทธิ์ผุดพอง แผ่เมตตาให้เขาบ้างลูก สงสารสรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก เมื่อ เราสวดมนต์ไหว้พระ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ลึกถึงศีลของตัวเองลึกถึงบุญ ของตัวเองที่ได้กระทำไว้ เข้าสู่ภาวนาปั๊บแผ่เมตตา ไปก่อน ก่อนที่จะนั่งภาวนาต่อไป ให้เจ้ากรรมนายเวรให้เปรตให้สุรกายสัตว์เดรัจฉานไล่ไปหมดถึงภพภูมิต่างๆทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพด้วยอำนาจศีลห้าที่บริสุทธิ์ของข้าพเจ้า โลกธาตุพึงบั่นไหวถ้าใครเป็นญาติพึงได้รับกระแสบุญ จิตวิญญาณที่ต้องการบุญต้องการกุศล ถ้าเคยสร้างบุญสร้างกุศลต่อต่อกันมา พึงได้รับกระแสบุญจากข้าพเจ้าเมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิด มีความสุขแล้วก็นั่งภาวนาต่อออกจากที่ภาวนาก็แผ่เมตตาไปอีก เมตตาเพียงรัดนิ้วมือเดียวเป็นผู้ที่ไม่เว้นจากไม่เว้นจากสมาธิไม่เว้นจากฌานจากญาณ ลูกพอเข้าใจไหมสาธุนะลูกนะขอให้ลูกเจริญเจริญในธรรม